สวัสดีค่ะ กรี้ดด! ได้กลิ่นรางวัลต่างประเทศจุกๆแล้ว Blackpink ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเพลงที่ใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศส เอาละค่ะ Blackpink และ Pink Venom ลงสนามล่ารางวัลแล้วได้กลิ่นรางวัลต่างประเทศมาอีกแล้วค่ะ จากรายงานเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2565 บอกว่าสี่สาว Blackpink ค่ะได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงในงาน NRJ Music Awards ซึ่งเป็นงานประกาศรางวัลเพลงที่ใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศส โดยสี่สาวค่ะมีชื่อเข้าชิง 2 สาขานะคะ คือสาขา Best International Group และสาขา Best International Music Video จาก MV Pink Venom ซึ่งงานนี้ใหญ่มากๆ และต้องเป็นแฟนๆ ที่อยู่ในฝรั่งเศสหรือเบลเยียมที่จะโหวตได้ ปีที่แล้วจัดงานยิ่งใหญ่เลยค่ะ เป็นงานประกาศรางวัลที่เราเคยดูเลย ปีที่แล้วจัดงานยิ่งใหญ่เลยค่ะ เป็นงานประกาศรางวัลที่แบบเราเคยดูเลย มีเดินพรมแดง มีถ่ายทอดสดออกทางเครือข่ายโทรทัศน์ในฝรั่งเศสด้วย ไม่รู้สาวๆจะได้ไปไหม ขอให้แฟนๆโหวตให้ชนะก่อนจุดนี้ มันยิ่งใหญ่มากภาพเวทีจากปีที่แล้วนะคะ ซึ่งไหนๆงานเกาสาวๆเราก็ไม่ได้ออกแล้ว ขอให้ได้ไปเถอะ บิงฝรั่งเศสช่วยกันทำมาหากินด้วยนะคะ และนี่ค่ะก็คือการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเพลงที่ใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศสของสาวๆ Blackpink ที่แอดเอามาให้ได้รับชมกันค่ะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ